อ่า สวัสดีนะทุกคน วันนี้เนี่ยเราก็จะมา ทำการขยาย กระถางให้กับต้น หน้าวัวใบของเรานะนะจ๊ะ คือไอ้ต้นเนี้ยมันใหญ่สุดแล้วเนี่ย เนี่ยต้นเนี้ยแหละนะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องเตรียมน้ำนะ เราก็ใส่น้ำเกลือเข้าไป อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีน้ำเกลือ นะที่มาล้างเชื้อโรค ติดรากมันก่อน และ ก็มีถ่านนะ ถ่าน ดินปลูก แล้วก็มีกาบมะพร้าวสับนะจ๊ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ นี่นะ กระถางนะ กระถางใช้เป็นกระถางพลาสติก เนื่องจากว่าดูจากลักษณะแล้วกระถางพลาสติกจะทำให้มันโต โตไวนะ กว่ากระถางดิน กระถางดินโตนิดเดียวเนี่ย เห็นไหม เนี่ย อันนี้โตใหญ่ เนี่ย นะ สาเหตุที่ต้องขยายกระถางมันก็เพราะว่าเนี่ยรากมันแทงลงมาแล้ว รากมันเนี่ย ดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาขยายกระถาง ชิปเอลไว้ฮะ อุทัยเนี่ย ก็มี หอยด้วยนะ หอยกระโปงพวกนี้เนี่ย เนี่ย จริงๆอยากให้มันขึ้นมาได้นะ เพราะว่าเวลามันอึเนี่ย มันจะเป็นพยาธิ อึมันมีเชื้อโรคอยู่นะ รู้ไหม คือมันขึ้นมากินไอ้พวกนี้ไง พวก ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวเป็นอาหารหอยไง อืม มันก็ขึ้นมา กิน ไป แล้ววิธีการแยกก็ เอาขุยมะพร้าวเก่าเนี่ยออกก่อนก็ได้ แต่ใครจะจับคว่ำจับหงายเลยก็ได้นะ ถ้าไม่กลัวรากมันพัง นะ อ่า ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็ออกมาแล้วนะ นี่รากรากดูราก เนี่ยรากมันเนี่ย รากมันเป็นสีขาวสวยสดใสนะ อย่างที่ใจต้องการ นี่ นะ เราก็มีถ่านด้วยนะ ตอนที่เราทำเนี่ย เราก็เอาถ่านเข้าไปใส่ ถ่านพวกนี้ใช้ได้อยู่ จับใส่กระถางต่อเลย นะ เราต้องใส่ถ่านก่อน นี่ รากมันก็อย่าให้รากมันเสียหายบ้าง กว่ามันจะโตแบบนี้เนี่ยนะ อุ้ย ทิ้งปลูกมันก็โต <laughs> ทิ้งปลูกมันเลยก็ได้นะทุกคน อ่า นะ นี่คือการ จ่ายกระถางแบบ ขยายกระถางแบบสัวๆ ของต้น หน้าวัวใบหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ โชค เก้าชั้น ผมมีสามต้นน่ะ เก้าสามอะไร ยี่สิบเจ็ดชั้นน่ะ เนี่ย สุดยอดกันละ ไปเลยไงอ่ะ <laughs> เอา นะ รู้เปล่า แล้วตอนนี้เนี่ย เราก็ต้อง จับขึ้นมา ยกย้าย ยกย้ายแบบนี้ นะ ไปขั้นตอนต่อไป อุ๊ย รากขาดแล้ว ผมไม่รู้เรื่องเด้อ โดนเขาไล่ออกแน่นะไปทำอะ <laughs> ไปทำที่อื่นอะเนี่ยและที่สำคัญเนี่ยไอ้ต้นเนี้ยสาเหตุที่มันย้ายเนี่ยเห็นไหม มันออกดอกแล้วเนี่ยนะอันนี้ดอกมันใช่ไหมเนี่ยจีมันเนี่ย เออนี่แหละ ก็เลยต้องขยาย อ่ะ ต่อไปก็ถึงเวลา นะ กระถาง อ้าวขั้นตอนแรก ไม่ต้องขั้นตอนแรกอะขั้นตอนการเตรียมกระถางของเราเนี่ย เราใช้เป็นกระถางพลาสติก ต่อไปเราก็ เอาถ่านเนี่ยนะ สาเหตุที่เอาถ่านมาท่วมท้นแบบเนี้ย ก็เพื่อให้มันดูดความชื้น เพราะว่า หน้าวัวใบเนี่ย มันไม่ต้องการความชื้นมาก มันต้องการความชื้นแบบไม่ไม่ต่ำมาก ไม่มากเกินไปนะก็เอาความชื้นแบบปานกลาง แล้วก็ต้องเลยที่ต้องใช้ เป็นกากมะพร้าว นะจ๊ะ กากมะพร้าวกับถ่าน นี่คือกากมะพร้าวนะ นี่แล้วเราก็จะใส่ดินเข้าไปด้วย เราได้ทำการผสมดินปลูกเรียบร้อยแล้ว ดินเก่ากับดินใหม่เอามาคลุกเคล้ากัน ทีแรกกะว่าจะเอาเป็นขุย เอาเป็นกาบมะพร้าวสับใส่เข้าไปก่อน เราก็ทำเลยนะ แต่วิธีการผสมเนี่ย เราไม่ต้องวุ่นวายมาก ก็ทำๆไปเถอะนะ อย่าทำให้มันพิถีพิถันมาก เดี๋ยวมันจะไม่สนุก ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลย ทำเหมือนคนไม่ตั้งใจทำอ่ะ แต่ดันโตไง แต่ดันมันโตไง มันโตขึ้นมา เราก็ต้องขยายมัน ขยายกระถาง ขยาย ขยายพื้นที่ปลูก ไป แล้วก็ใส่ ใส่เข้าไป นะ ก็จะประมาณเท่านี้แหละ นะ วิธีการใส่ก็อย่าใส่เยอะ ดินปลูกอะใส่ กาบมะพร้าวสับเยอะๆ เพราะว่ามันเป็นพืชที่ น่าจะเป็น น่าจะเกี่ยวกับ พืชที่ไม่ชอบดินมาก ชอบ แบบทะลุทะลวงง่ายอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมนี่ เราจะใช้เป็นปุ๋ยละลายน้ำช้านะ นี่ สิบสาม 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 ออสโมโคส ชื่อปุ๋ยนี่เองนะ มันก็สามารถใช้ได้ เพื่อเป็นสารอาหารให้กับ ต้นหน้าวัวใบ นี่แหละ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่ความต้องการของเรา ถ้าอยากให้มันโตมากแล้วก็ ใส่เยอะๆ ถ้าอยากให้มันโตน้อยก็ใส่น้อยๆ แล้วไอ้ต้นหน้าวัวใบพวกเนี้ย มันก็ไม่ชอบแดดด้วยนะ ไม่ชอบแดดจัด เนี่ย นี่ เอามันนอนนี่ก่อน สปา ทำสปาหน้าวัวใบ แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวสับ สลับกันไปแบบนี้ เนี่ยนะ ใส่เข้าไปเลย นี่คือ ลูกจ้างเฝ้าต้นไม้ของเรานี่เอง เนี่ยนะ เนี่ย ชีวิต นี่แน่ ต้องโดน ต้องโดน ขอโทษ สมิงโก้ โอเค ได้ประมาณนี้แล้ว โอ้ เข้าไปยังวะ <laughs> มันไม่หนำใจไง เราก็ต้องใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้วเราก็ต้องเอาต้นหน้าวัวใบที่เกือบจะสะอาดแล้ว มันไม่ได้หักมาก่อนเนี่ย มึงหักนี่คือจบเลยเด้อ มาวัดขนาดดู อืม ผมว่ามันน่าจะโอเคแล้วนะ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็ ต้องทำให้มันสูงอีกนิดนึง เพื่อที่มันจะได้สะดวกต่อการดูแลรักษา ดังนั้นเราต้องเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง นี่ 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 ใครจะขุดดินนะ โอ้โห ใครจะขุดดิน ถมนี่ก็บ่าไป การทำต้นหน้าวัวใบ <laughs> การทำพื้นที่ปลูก การขยายพื้นที่ปลูกของต้นหน้าวัวใบ ก็จะประมาณนี้ ก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป โรยเกลือ ไม่เป็นไร ใส่เข้าไปเลย คิมเดโต มีสวนด้วยนะเนี่ย วิ่งไปนู่นแล้วครับ โอเค ต่อไปก็ ใส่ตรงนี้ วางไว้ประมาณตรงกลางของกระถาง แต่ให้มันนอนลงก่อน เอาดินมาล้อมมัน ดินมาล้อมมันก่อน จริงๆเราสามารถใส่ถ่านเพิ่มเติมได้เลยเนี่ย ถ่าน เดี๋ยวเกลืออยู่ไหนนี่ เกลือ เกลืออยู่นี่ เราก็ใส่เกลือ จริงๆแล้วเราสามารถใส่เกลือไป เลยก็ได้ นะ เพื่อปรับ สภาพดิน ให้มันโอเค หลักสูตรนี้ไม่ได้มีสอนมั่ว นะจำเอาไว้ นะมันอาจจะโตก็ได้ นี่ นะ ก็ใส่ประมาณนี้แหละ อ่า ต่อไปก็เป็น กาบมะพร้าว กาบมะพร้าวสับ เทเข้าไปเลย เทเข้าไปเลย นะ เทเข้าไปเลย โอเค ให้มันตั้งได้ มันเริ่มตั้งได้แล้วแหละ ต่อไปก็เป็นปุ๋ย ปุ๋ย ปุ๋ย อือหือ ปุ๋ยกับตัวป่วง อ่ะ มันก็จะตั้งได้ประมาณนี้นะ ก็พยายามใส่ ใส่ขุยมะพร้าวลงไป คุณเห็นผมเห็นไหม ตรงนี้มีแมงมุมอยู่ตัวหนึ่ง หายไปแล้ว นี่ แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวลงไป โอ้ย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 ล้ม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 หน้าวัวใบ อย่าล้มสิ ใส่สโมกโคตรก่อน นี่จะเป็นการใส่ครั้งสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าเราใส่ไปหลายเม็ดแล้ว อ่าโอเค เราใส่เยอะที่สุดแล้วเนี่ย แต่เราสามารถเติมได้นะ ถ้าหาก ต้นมัน มีลักษณะ ที่ ปุ๋ยละลายน้ำ หมดไปแล้ว เราสามารถใส่เพิ่มเติมได้ ทีหลัง อ่า ก็ประมาณนี้ นะ วิธีการเปลี่ยน กระถางให้กับต้นหน้าวัวใบ